สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Thousand P วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Content Warning นะครับผม วันนี้ผมมีแขกรับเชิญอีกคนด้วยนะก็คือ คุณอาสมะ PG นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับวันนี้เรามากันแค่ 2คนนะครับ
ครับ
เราจะ
ครับ
ไปทำคอนเทนต์ในสถานที่สุดอันตรายร้ายแรงนะ
ครับสถานที่รกร้างฮะอันตราย ครับ
ฉะนั้นก็เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์สักเล็กน้อยไฟฉาย1อันก็พอแล้วตอนนี้งบน้อย
ครับ ครับผมงั้นก็ไปกันเลยไหมฮะ
ครับผมไปกันเลยครับ
let's go
เดี๋ยวเก็บกล้องก่อน โอ้ย
ครับ
เอาละครับเรามาถึงสถานที่แรกกันแล้วครับผม สิ่งสำคัญในเกมนี้ครับผมก็คือกล้องนะครับโอ้โห
มาอยู่กันที่ มาอยู่เหมือนเป็นห้องโถงใหญ่
มันเป็นโถงใหญ่ๆครับอันนี้ เหมือนสถานที่อะไรสักอย่างเหมือนเหมืองเลยนะครับเหมือนอยู่ในถ้ำเลย
ๆเฮ้ย ครับ
เดี๋ยวเริ่มอัด ปุ๊บ สวัสดีครับผมทศพลวันนี้ อยู่ในเหมืองร้าง กับอาสมะ PG
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวถนอมแบตไว้ถ่ายผีเลย
ง่ายนะ ได้เลยไปหาคอนเทนต์ หาคอนเทนต์ไทยผี
Film something scary ถ่ายอะไรสักอย่าง
เฮ้ย นะเราเจอ
ที่น่ากลัว
ชิ้นแรกแล้วนะเราเป็นหัวกะโหลกนะฮะทุกคน ครับทุกคนหัวกะโหลกนะ
โอ้โห หัวกะโหลกนะครับคางเหลี่ยมด้วย
ครับ ครับหมู่บ้านโคกะโหลกนะครับหมู่บ้านนี้ดูทรงแล้ว
หมู่บ้านโคกะโหลก ยันหนังใหม่
ครับผมครับเอาแค่นั้นนะเราก็ปาทิ้งอะเราแค่ถ่ายมันเสร็จแล้ว
อ้าวเรียบร้อยครับโยนทิ้งไปแล้ว
ลาก่อน ลาก่อนเจ้าหัว
ได้ครับเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนต่อ
ครับ ครับ
เหมือนจะยังไม่มีอะไรแล้วเหมือนจะสงบสุขอยู่ตอนนี้
ครับ ครับภารกิจของพวกเรานี่คืออะไรฮะ
คือการมาถ่ายคอนเทนต์ครับในเกมนี้ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายสิ่งที่น่ากลัว
คุณ วี
ที่เราพบเจอระหว่างการสำรวจใน
ครับ
ที่แห่งนี้นะ
ครับ
ไหนวะ
เราต้องทำยอดให้ถึงนะถ้ายอดไปถึง เป็นลมรับไม่ได้ไม่มีคนดู
เกมนี้มีเงื่อนไขนะครับผมเราต้องทำยอดผู้ชมให้ถึง 3,000 ภายในเวลาที่กำหนดนะ ภายในทำยอดให้ถึงภายในเวลาที่กำหนดไม่งั้นแบบว่าตัวเรามันจะคลิ้นจากความไม่ดังแล้วก็เรียบร้อยตาย
ตาย ไม่ดังเป็นลมนอน
เฮ้ยหลัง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 
พอ
หลังหลังระวัง
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
โอ้โหนี่นะครับผม
ไหนอะไร อะไร
หัวเครื่องปั่นแมนนะครับผม
หลัง
โอ้โห
ละ มัดจาก League of Legends
ลำมัด ลำมัดนะรีบไปกันดีกว่าลำมัดอันตราย
ระวังนะระวังมันกด skill หมุนตัว
<laughs> เดี๋ยวมันทอนเดี๋ยวมันทอนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ระวัง
โอ้แม่สาวน้อยนั่นมันรัมมัดจากเกม
ระวัง
League of Legends
เราดูก่อนนะ
เขามีตัวที่มีหนามแหลมคม ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรเลย
ถ่าย footage เล็กน้อยถึงมันจะมืดตื้อดำปี๋อะ
นี้ไม่
เฮ้ยล่วง
มีอะไรเลย แบตกล้องเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือ36ได้อยู่อะ
36ได้อยู่ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นตัวอะไรตรงนั้นรูนั้น
ไหนวะ
รูข้างหน้าเนี่ยเดินไป
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
เฮ้ย โอ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เอาก่อน
เนี่ย
ต้องหามุมถ่ายมันดีๆ
ล่อมันออกมาเลย โอ้ย เตี๋ยวต้องสแกนอยู่สบาย
เฮ้ยชี้ย้ายชิบเพงแล้ว
เฮ้ยมันโดนยิงแก
ไป
เฮ้ย
ค่อยๆไขมันค่อยๆไขมัน เฮ้ยชิบเป่งแล้วกูโดนแย่แล้ว
อย่าละอย่าละอย่าละ
ฝากกล้องด้วย ว้า ฝากกล้องด้วย
โอ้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  โอ้โอ้
ได้กล้องวะ เฮ้ย ไปวิ่ง
ครับ
เอาละครับแต่วันนี้ผมก็ซีมองเท่งเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องอาร์พีจีนะครับวันนี้ไม่มีทอสันทีนะครับทอสันที ได้จากเราไปแล้วนะจากการเจอแมงมุมนะแต่โอเคเราเจอทางกลับแล้ว แล้วแบตกล้องเราก็หมดแล้วด้วยใช่แบตเหลือศูนย์แล้วเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่เราได้นะวันนี้ครับเราอาจ จะได้ไม่มากนอกจากไมค์หนึ่งตัวอย่างเดียวแต่ก็ดีได้ไมค์มาใช้ก็ดี
เรียบร้อยครับซีมองโกยเลย
เยอะ
เชี่ยแม่งใหม่แรกชีวิตกูชัดๆเลย เชี่ยแม่งใหม่แรกชีวิตกู
ครับเป็นไงบ้างฮะ <laughs> ก็ได้ดีมา ไม่
ได้มาไงวะ
ฮู มันตกอยู่ที่พื้น
โอ้ย ใครมันดิ้งดองวะ
โดนโทรเรียก ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว
ใครมันขอเรียกอะไรวะใครมันดิ้งดองอะ
วัน
แม่อากาศสดใสอย่างนี้นะผมข้างบน
ใช่ ฟ้าไม่รู้จะฟ้าไง
นี่ไฟ อันนี้ เมดิกอันนี้ฮิวเลือดนะ
เราซื้ออะไรดี
ลูกบอลกาวเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรได้วะ
เรา เขาเรียกไงมันเหมือนบอลแบบเราปาบอลออกไปเป็นก้อนหนึบๆอ่ะมันจะขยายออกมาเป็นก้อนใหญ่ๆเป็นก้อนหนึบๆเอาไว้สโลมอน
Day 2 แมปเดิมมั้
ใช่ใช่แบบเดิมแบบเดิมทุกอย่างจะเป็นแบบเดิมหมด แต่ใช่
เอาแล้วครับกลับมาอีกครั้ง
ถ้าจำได้ที่นะที่อาจจะเปลี่ยน
ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว Thousand P คนดีคนเดิมตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ได้เวลาไปสำรวจกันต่อ let's go
โอ้ มีบูกติกทำให้เสียงพูดดังขึ้น
เดี๋ยว test ใหม่ดิ นี่นะครับผม อันนี้เป็นไมค์ตัวใหม่นะครับผม ดังหรือเปล่า
ขัดหน้าด้วยเหี้ย
เฮ้ยจะแทงหน้าเราเพี้ยแล้ว มาแล้วครับเดินสำรวจไปก่อนตอนนี้
วันที่สองน่าจะมีของดีวันแรกเจอขนาดนี้
อันนี้มันโดดขึ้นข้างบนเลยได้ปะ
เจออีกแล้ว
ฮะ
ได้น่าจะถ้าจำได้ได้ ปะไม่ได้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 ถูกไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เราเจอเหมือนเดิม
เฮ้ยเดี๋ยว มันกระดึบมาแล้วอะไรอะสักอย่างนึงอะ
อะไรอะ อะไรแอดอะเมื่อกี้ได้ยินแอดอะใช่ปะ
ไประวัง
โอ้โหโอ้โห
ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ งูเฮีย
โอ้โหโอ้โหวิ่ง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 
ขึ้นยานก่อนขึ้นยานก่อน
ยาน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 
โว้วโว้ว โอ
ตัวเล้ย
เฉียดไปนะครับผม เมื่อกี้เฉียดไปนะครับโอ้โห
เรา ให้มันไปก่อน
โอเคครับดูเหมือนว่ามันน่าจะไปแล้ว
ไปแล้วแหละ
แต่มีตัวใหม่เกิดแทนนะฮะ เกิดตรงหน้าเลย
ฮะ
หอยทากแมนนะ
ไหน เฮ้ย มันรู้ถอยหน้า
ดูนะครับทุกคนเห็นตรงนั้นหรือเปล่า ไม่เห็น ใกล้กว่านี้ เอ้า เรียบร้อยครับเพื่อนโดนแล้วตอนนี้
ใช่เหรอมันเกาะหลังเหรอ
ผมโดนหอยทากแมนเกาะแล้วใช่มันเกาะมึงแล้วเมื่อกี้มันยกมึงแล้ว
เอ้ย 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 อ้าว
ไม่คือตอนนี้มันปล่อยมึงแล้วเพื่อน อ้าวแล้วมันก็จับมึงเลยเพื่อน
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
นี่นะครับโอ้โห
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาดูเหมือนจะไม่เป็นมิตรนะครับแต่แม่ง
อ๋อ อ๋อดัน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  ลงมาทางนี้
ทางกลับบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่มา ลงนี่ก็ได้ เฮ้ย
ละมัดคิดเถงอะ
โอ้ สวัสดีครับ
นะครับเพื่อนผมเจอกับละมัดนะฮะตัวนี้ ตรงหน้ายานเลยนะผมโอ้ระยะประชิดอุ้ย
โอ้
เชียแม่ง
โอ้โอ้ โอ้ทั้งกอดทั้งกอดทั้งระเบิดอ้า
กล้องกูสั่นเลยกล้องกูสะบัดเลยเฮียแม่งพองตัวกล้องกูสะบัดโอ้ยช่วยด้วย
โอ้ เอ้ยโดนกอดโดนกอดไอ้ที่กอด เฮ้ยมันเข้ายาน เฮ้ยอ๋อโอเคมันมีมุคเกนเรามีมุคเกนยานเราติดมุคเกนไว้อยู่
เรียบร้อยแล้วแบตกล้องหมดละ
โอเคประเด็นคือจะเข้ายังไง ได้
สวย
เฮ้ย
ปิดเลยไป
ไปพามันกลับบ้านไป
มึงกลับบ้านมากับกูไป
เราได้เพื่อนกลับบ้านคนหนึ่งนะครับทุกคน
ได้เพื่อนใหม่แล้วโอ้ยเหี้ยแม่ง
ครับ
สงสัยจะดีใจนะครับที่พากลับบ้าน
ขออภัยทีได้ไหมโคตรเลย
มวบเลย
ครับ อาจจะเขาเรียกไงอาจจะแบบอยู่กับขาวดำมานานได้เจอสีสันครั้งแรกก็ทำตัวไม่ถูกเขินก็เลย
เหินเลยมวบเลย
รุนแรงหน่อย
เช้าอีกแล้วด้วยความรวดเร็ว
ครับวันสุดท้าย last day
Last day standing
let's go สั่งอะไรมาดี ก็นึงนะ
อะไรมันจะช่วยให้ยอดผู้ชมเพิ่มขึ้นอ่ะ
ซาว หรือปืนก็ได้นะปืนฮุกแต่ว่ามันแพงไปหน่อย250อะ
มีปืนฮุกเลยวะ
เอาไว้ช่วยเพื่อน
Rescue Hook อะนะ
ใช่ เป็นปืนฮุก หรือจะเอาซาวเพย์ก็ได้นะหาดิ ได้หมด กูบอกสักลูกหนึ่งแล้วกัน
เออเอาไปเอาตัวรอดมา
สองอันแล้วกัน เอาไปคนละ
ทำการสั่งของจากฟากฟ้าผม เด้ง
กดคือมันใช้เลยนะมันกดนี่คือไปเลยนะ ผีถ่ายจะผีถ่าย
มีแต่ผีอ่ะ
ได้เลย ไป
เกิดอะไรขึ้นก็ฝากด้วย
โอ้โหทางลงเราโอ้โห ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ทางเป็นแผ่นไม้พอดีแต่ดูข้างหลังเลย สามรูเลย
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่มีตัวอะไรมาหรอกมั้ง
ไม่น่า
ไม่เดินไปไม้ลั่นไป
เราจะล่ามันไม่ใช่มันล่าเรามีเฮ้ย
น่าอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย มันหายไม่ได้เก็บใช่ไหม
อะไรหาย ไม่ได้เก็บหายเฉย
คือยังไงกับการที่เดินมาแล้วเจอไอ้ขวดดิกกิ้งมาขวดยาธาตุน้ำแดง
เอาแล้วล่ะ
ขวดเฮมูบอยอะ
พร้อมกับสาวที่ไม่ปลอดภัย
ไหลมาอีก คืออะไรอะ คืออะไรการที่ขวดไหลเฮ้ยเชี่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 ย
เฮ้ยมีตัวอะไรขึ้นมาไอ้เหี้ยงู ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาแล้วผมตอนนี้ผมกำลังวิ่งหนีผีอยู่แล้ว
โอ้เฮ้ยเนี่ยถ่ายมาได้ เนี่ยมันตันเลย
เนี่ยผม
ตัวมัน ใหญ่มาก
ดูครับเรา มันยาวมากแล้วนะ เหลือในข้างล่างแล้วโอ้โห
ๆยาวใหญ่ เนี่ย นี่เราเป็นฝ่ายล่ามันนี่ไงมาเลยอะ
เหี้ยเลื้อยมาเลย
มาหาถึงที่เลย
ว่าแล้วทำไมมันมีเสียงเหมือนเสียงหัวใจ
มัวแต่ วุ่นกับขวดแฟนต้าอะ
มาอีกแล้ววะ
ไอ้ขวดนั่น ฮะ ตัวไหน
เสียงหัวใจใหม่อะ
แบบ เนี่ย ถ่ายได้นะ
นี่นะผมหน้าใกล้ๆนะครับของเจ้าสัตว์ประหลาดนะ
ปุ๊บแต่มันเร็วมากเลยนะ
โคตรเร็วเลยครับ
ค่อนข้างเร็วมัน
นี่ขนาดโดนกาวหนืดไว้
เฮ้ย
มาแล้ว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 
อยากรู้ว่าเป็นไงถ่ายไว้ให้ดี อ้าว โอ้พี่ทีพอจะไปหาก็ทำตัวอย่างเงี้ย
อ้าวเอ้าแต่มีคนมาหาด้วยเอ้า
เอาเฮ้ยเราได้คนใหม่มาแทน
<laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิม หอยทากแมนที่รัก
เอ้ยคน
นักกอดของเรานั่นเอง
ตามใครตามเลย
ไปว่าไปโดนนี้เลยเดี๋ยว
เราไปหาอย่างอื่นได้ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ฮะ
โอ้ยจุดไฟเผาทะเลเฮ้ยไฟอะไฟ
พ่นไฟพ่นไฟ <laughs>
เฮ้ยบอกไว้ก่อนนะอยู่ในยานโดน damage นะ
จิโก้
ออกเลยออกเลยออกเลย
มันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วกูโดนไฟคอกแล้ว
ออกได้ออกได้วิ่งออก
ว้า <laughs> กูโดนย่างคายาน
ครับผม ครับอยู่กับ อยู่ผมครับอาร์สพีจี คนดีคนเดิมอีกแล้วกับเพื่อนผมพี่ ดับสิ้นชีวา ครับเรา
ดับดินสิ้นชีวาวายแล้วเหี้ย
จะไปถ่ายนะครับ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยอ้า
เอ้าเชี่ยแล้วไง โอ้โห
โอ้ย โอ้ ครับทุกคน อาจจะไม่รอดแล้วนะ โอ้โห โอ้ หมายเลข โอ้เรา ล่วงมาค่อนข้าง
ลึก
สูง เฮ้ย โว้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  ทุกคนนะ ว้าว ผมสูญเสียเพื่อนไปอีกแล้วเราสูญเสียกัปตันทีไปอีกแล้ว ครับครับผม
เสียงเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ครับ ผมว่าเราหาทางกลับบ้านดีกว่าผมจะกลับบ้านแล้ว บรรยากาศวังเวงชวนให้ร้อน คุณต้องรู้สึกยังไงเมื่อคุณเห็นตัวนั้นนะ ว้าวว้าวจุดไฟเผาทะเล
ชิโค
ไฟไฟ โอเคครับทุกคนผมอาจจะไม่รอนะครับแต่ผมอยากถ่ายคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายโอ้จุดไฟเผาทะเลจุดไฟเผาทะเล
โดนโดนโดน
ไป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  ไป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 จุดไฟเผาทะเล
กลับกลับกลับ
ครับผม
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงกลาง ยังไงบ้างโดนจุดไฟเผาทะเลโดนไฟไฟโดนแซมอันตีใส่บ้านระเบิด
แต่แน่แน่แนวแนว แต่แน่แน่แนวแนว
เหมือนว่าเรา แซมอาจจะปล่อยไฟมากเกินไป
จิโก้
เผาหมดเลย เผาหมดเลยนะครับ ครับ ครับ
โอเคแล้วเราจบ3วันแรกไปแล้วก็ โอเคครับผมแบบสำหรับ เรียกว่า EP แรกได้ไหมวะสำหรับ EP แรก Content Warning แล้วกันนะ สำหรับ week แรกใน
EP แรก
EP แรกของเรา โอเคครับผม
ครับผม
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ครับผมไว้เจอกัน
เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับผม
ใหม่ครับกับ 39K อ๋อ
39K เย้
Let's go.
ไปกูนอนต่อ นอนต่อแล้วเอ้ยหน่อยแม่งไม่ให้นอน